สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนค่ะ มื้อนี้อ้อมอยู่ป่าข้าว <laughs> ข้าวกำลังงามค่ะพี่น้อง กำลังสวยงาม สีเหลืองแล้วค่ะ อุ้ย ลมก็สิพัด อยู่ป่าข้าว นั่งเล่นนั่งหัว มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องหยังวะติค่ะ มื้อนี้อ้อมสิมาเว้าเรื่องประสบการณ์ ประสบการณ์ที่ถูกคนแถวบ้านเว้าให้บ่ดีเนาะค่ะ แล้วก็เลยเฮ็ดให้อ้อมเปลี่ยนเป็นคนใหม่ได้ เปลี่ยนเป็นคนที่กล้าที่สิแสดงออก กล้าที่สิเว้าในสิ่งที่มันถูกเนาะค่ะ ตั้งแต่อ้อมอยู่เมืองไทยเนี่ย เป็นคนที่บ่กล้าเว้า บ่กล้า สมมุติว่าเขาเจ้ามาเว้าให้เฮาบ่ดี เฮาก็เงียบเด้อค่ะ แต่ว่าถามว่าเก็บบ่ เก็บ เก็บคำเว้าของเพิ่นมาคิด แต่ว่าบ่กล้าที่สิเว้า หรือถามกลับคืนไปค่ะ ประสบการณ์ตรงนี้ ก็มีเอื้อยพี่เพิ่นคนแถวบ้านนั่นล่ะค่ะ คนในหมู่บ้านเลย ที่เคยเว้าแบบว่าตอกหน้าเฮาเต็มๆ เลยค่ะ เพิ่นบ่ได้เว้ามาตรงหน้าเฮา แต่เพิ่นก็เว้าอยู่ใกล้ๆ เฮา เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ว่าบ้านพวกอ้อมนี่เป็นหมู่บ้านบ้านนอกเนาะ มันก็สิมีศาลากลางบ้าน บัดนี้ตรงศาลากลางบ้านตรงนั้น มันสิมีกิจกรรม ถ้าสมมุติว่าหมอลำขอข้าวมาก็สิมาจัดอยู่หั้น หมอลำขอข้าวนี่ อีสานบ้านเฮา คนไทยนี่ก็สิบ่รู้ว่ามีบ่ อ้อมบ่รู้คือกัน ภาคกลางก็สิมีบ่บุ แต่ว่าอีสานบ้านเฮาเนี่ย เพิ่นมาเล่นหมอลำ เพิ่นมาเล่นกล สมมุติว่าเพิ่นมาเล่นกล มาเล่นหมอลำแล้วตอนเช้าเนี่ยค่ะ เพิ่นก็สิย่าง ผู้ใดไปเบิ่งหรือบ่เบิ่ง บ้านใดไปเบิ่งหรือบ่เบิ่ง เพิ่นก็บ่รู้ เพิ่นก็สิเดิน ตอนเช้าเพิ่นสิย่างมาเอาข้าวเนาะค่ะ เฮาก็ให้ข้าวเพิ่นไป เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เอาเงิน เพิ่นเป็นหมอลำ หมอลำขอข้าวนะคะ เพิ่นเอาข้าวค่ะ นั่นล่ะ มื้อนั้นก็มีการแสดงอยู่ น่าสิเป็นการแสดง เอาลิงมาเล่นตลกไหมคะพี่น้อง เอาลิงมาเล่นตลก ก็เลยอ้อมก็ไปเบิ่งศาลากลางบ้าน <laughs> บ้านนอกเฮาบ่มีหยังเนาะค่ะ มีเอื้อยผู้หนึ่งเพิ่นย่างมา เพิ่นย่างมาข้างหลังเฮาค่ะ อ้อมนี่บ่เคยรู้จักกัน อ้อมบ่เคยเว้ากันกับเพิ่นเป็นการส่วนตัว แต่อ้อมรู้ว่า อ๋อ พี่คนนี้เพิ่นมีพ่อมีแม่เป็นผู้ใด แล้วคนแถวบ้านเดียวกันน่ะ มันมี 100 กว่าหลังเอง มันบ่ได้มีหลายหลัง เพราะฉะนั้นเฮาก็รู้จักกันเบิดแม่นบ่คะ เพิ่นย่างเข้ามา เพิ่นย่างมาข้างหลังเฮาแล้วบอกว่า เฮ้ย ได้ฝรั่งก็ได้ฝรั่งขี้นก เพิ่นว่า เพิ่นนี่บ่เคยรู้จักกับสามีอ้อม บ่เคยรู้จักแฟนอ้อม แล้วบ่ได้รู้จักโตอ้อมนำค่ะ แค่รู้ว่า อ๋อ อีอ้อมเนี่ยมันเป็นลูกพ่อใหญ่แอนแม่ใหญ่ลำไพเด้อ แค่นี้ บ่เคยได้คุยกัน ถ้าถามว่าทะเลาะหรือผิดกัน บ่มีเลยค่ะ บ่มี บ่เคยเว้าอิหยังกัน แม้แต่ทักทายก็ยังบ่เคยทักทายกันเลย หลังจากนั้นก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ พี่เอื้อยผู้เนี่ย เพิ่นก็คือบ่ได้รู้จักเฮา เพิ่นคือสิมาเว้าจั่งซี้กับเฮาค่ะ ช่วงนั้นนี่เป็นช่วงที่อ้อมรอแฟน ตอนนั้นเป็นแฟนกันอยู่ อ้อมมาเมืองนอกแล้ว มาเที่ยว 3 เดือนแล้วก็กลับไป แล้วไปรอแฟนไปแต่งงานค่ะ หลังจากที่แต่งงานแล้ว บัดนี้ เหตุการณ์ตรงนั้นมันเปลี่ยนอ้อมตรงที่ว่าหลังจากที่อ้อมแต่งงานแล้ว แฟนอ้อมก็บินกลับมา เพราะว่าวีซ่ามันออก วีซ่าอ้อมเนี่ยมันออกหลังจากนั้นประมาณ 2 อาทิตย์ค่ะ อ้อมก็ต้องบินผู้เดียว อ้อมนั่งอยู่บนเครื่องบินค่ะพี่น้อง อ้อมคิดถึงคำเอื้อยผู้นี้เว้า อ้อมก็เลยเว้ากับเจ้าของว่าต่อไปเนี่ยสิเป็นคนใหม่ ผู้ใดที่เว้าบ่ดีให้อ้อม อ้อมสิถามเพิ่นกลับคืน อ้อมสิกล้าที่สิถาม อ้อมสิบ่เงียบ แล้วก็เอาคำที่เพิ่นเว้ามาเก็บ <laughs> คำแค่คำเดียวเฮ็ดให้เฮาเปลี่ยนได้ เออ แปลก บัดนี้ตอนนั้นมันก็ดราม่านิดนึง เพราะว่าอ้อมนั่งติดขอบหน้าต่างแม่นบ่ค่ะ อ้อมมองจากบนเครื่องบิน อ้อมมองลงมาน่ะ พื้นข้างล่างนี่ขาวโพลนไปด้วยหิมะสีขาว แบบมันสวยมากเลยค่ะ เบิ่งจากข้างบนลงมาข้างล่าง แล้วทีนี้หลังคาเรือนทุกหลังขาวโพลนไปเบิด สิเห็นหลังคาเฮือนคน แต่หนทางเนี่ยยังมีฮอยถนนอยู่ เพราะว่าเขาเจ้าเกรดค่ะ อ้อมก็เลยเว้ากับเจ้าของว่า อ้อมสิเป็นคนใหม่ อีอ้อมสิเป็นคนใหม่ สิบ่เงียบ ถ้าถืกคนว่า สิถามกลับ ถ้าถืกคนว่า พอแต่เฮามาอยู่ต่างประเทศแล้ว ทีนี้ก็บ่ได้มีเหตุการณ์หยัง เพื่อนคนไทยหรือหยังบ่มีเหตุการณ์ แต่มันมีเหตุการณ์เพื่อนที่เคยเรียนมานำกัน นินทา นินทากันเนาะค่ะ นินทาว่าอ้อมเนี่ยคือเป็นคนแรงแท้ หลังจากที่ได้ผัวฝรั่งแต่กี้บ่ค่อยเว้า เป็นหยังบัดนี้คือเป็นคนแรง เพราะว่าผู้ใดเว้าให้อ้อม อ้อมถามกลับเด้ บ่แม่นว่าอ้อมกล้า ความกล้าของอ้อมบ่แม่นอ้อมสิไปด่าไผ หรืออ้อมสิไปเว้าบ่ดีกับไผ เพียงแต่ผู้ใดมาเว้าให้อ้อม อย่างเช่นหมู่นินทาอ้อม นินทาว่าคือสิคิดว่าเจ้าของสวยและรวยมาก ประมาณนี้ อันนี้คือคำนินทา แล้วก็มันมีคนมาบอกเฮาว่า เออ เนี่ยนะ มีคนเว้าให้อ้อมจั่งซี้เด้ อ้อมก็ถามกลับไป อ้อมก็ตอบกลับไปว่า ขอบคุณค่ะ แค่เนี้ยค่ะ ก็กลายเป็นคนแฮงไปละ ก็เลยกลายเป็นว่าเฮาได้สามีชาวต่างชาติ เฮาก็เลยดูแรง ทั้งที่เฮาบ่ได้เฮ็ดอิหยังเลย เขายัดเยียดความแรงให้เฮา ความกล้าให้เฮา แต่จริงๆ แล้วเฮาก็คือเก่าเฮาล่ะค่ะ เพียงแต่เฮากล้าที่สิถามในสิ่งที่เฮาอยากถาม ในสิ่งที่เฮาสงสัยแค่นั้น เฮาบ่ได้แรงอิหยังเลย เพียงแต่เฮาปกป้องเจ้าของ บ่ให้คนมาว่าเฮาได้ อย่างเช่น การที่มาว่าเฮาได้ฝรั่งขี้นก คำว่าขี้นกเนี่ย ความหมายของคุณคืออิหยัง แม่นบ่คะ ถ้าสิว่าฝรั่งจน คุณรู้ได้จั่งใดว่าสามีฉันขี้นก นี่ คุณรู้ได้จั่งใดว่าสามีฉันรวยหรือจนหรือเฮ็ดอิหยัง คุณบ่ทันได้ถามฉัน แล้วคุณก็บ่ได้รู้จักสามีฉัน เพราะฉะนั้นแล้ว เฮาถามคำถามกลับไป แบบเนี้ย เขาเจ้าก็ตีว่าเฮาเนี่ยแรง สมัยแต่กี้อ้อมบ่กล้าเถียงไผ อ้อมบ่กล้าเว้าไผ นอกจากเถียงพ่อกับแม่ <laughs> พ่อกับแม่นี่อยู่แล้วล่ะ <laughs> อ้อมว่าทุกคนก็ต้องกล้าเถียง <laughs> แต่ทีเนี้ยพอแต่อ้อมมาอยู่เมืองนอก อ้อมก็กล้าเว้า เพราะว่าอ้อมถูกสอน พ่อกับแม่อ้อมก็สอนเด้ บอกว่า เฮ้ย อ้อม อีหล่าต้องกล้าเว้าเด้ลูก อีหล่าอย่าไป เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังผิด เฮาต้องกล้า กล้าที่สิเว้าในสิ่งที่มันถูก บ่แม่นว่าให้แต่คนมาว่าเฮา อันนี้คือสิ่งที่พ่อแม่อ้อมสอนเนาะ อันใดที่บ่รู้ให้ถามเด้อลูก อย่าไปสงสัย อย่าไปอิหยัง ปิดไว้ผู้เดียว ถ้าเฮาถาม เขาเจ้าตอบ เฮาก็สิคลายข้อสงสัยจั่งซี้นะคะ พอแต่มาอยู่ พอแต่เฮาเงียบๆ น่ะ บ่กล้าเว้า บ่กล้าหยัง แล้วบัดนี้การแต่งตัวของเฮา เฮาก็เริ่มอยากแต่งนั่นแต่งนี่ขึ้น ก็เลยกลายเป็นซะ เป็นคนแฮง ได้ผัวฝรั่งว่าเจ้าของคัก แฮงแรง กล้าเว้า กลายเป็นบ่ดีไปเลยค่ะ เลยตัดสินเฮาว่า เฮ้ย อย่าไปเว้ากับมันเด้อ มันเปลี่ยนไปเด้อ จั่งซี้นะคะ จริงๆ แล้วเฮาบ่ได้เปลี่ยนไปดอก เฮาก็เป็นอีอ้อมคือเก่า คือเก่าเลย เว้ากับเฮาจั่งใด จั่งคนที่สนิทกันกับเฮา เฮาไป เฮ้ย อ้อม บางคนเนาะ อ้อมเป็นจั่งใด อ้อมก็เป็นคือเก่า อ้อมบ่ได้แตกต่างจากเก่า เพียงแต่ว่าเฮาอาจสิกล้าเว้าขึ้น บ่ได้เงียบคือจั่งแต่เก่าแล้ว อิหยังจั่งซี้ค่ะ แต่ว่าความรู้สึกของเฮาก็คือเก่า เฮาเป็นคนที่จิตใจอย่างที่อ้อมบอก ไม่ได้เป็นคนดี อ้อมก็เป็นคนธรรมดา ธรรมดาก็เป็นคือเก่าของเจ้าของ บ่ได้แรงเลย แต่ถ้าผู้ใดมาว่าเฮา มาด่าเฮา มันก็เป็นสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ที่สิด่า มีสิทธิ์ที่สิว่าเฮา แล้วเฮาบ่มีสิทธิ์ที่สิปกป้องเจ้าของเลยบ่ บ่มีสิทธิ์ที่สิตอบโต้เลยบ่ ว่าอันนี้มันบ่ถูกเด้ คุณเว้าจั่งซี้มันบ่แม่นเด้ เฮาบ่มีสิทธิ์เลยบ่ค่ะ เฮาต้องกลายเป็นการที่ได้เมีย ได้สามีต่างชาติเนี่ย คือต้องเป็นคนแรงอย่างเดียว คือต้องเป็นคนจั่งซั้นจั่งซี้อย่างเดียวบ่ค่ะ คือจั่งคนบางคนที่คิดว่า มึงได้ผัวฝรั่ง มึงต้องไปเฮ็ดงานแบบนั้น จั่งซี้ ตัดสินไปแล้ว แม่นบ่คะ บางเทื่อเฮาไปร้านนวดเนี่ย เฮาอยากนวดโตนี่ เขาเจ้าแบบเป็นหมอนวด เขาเจ้าบ่นวด เว้าซะอย่างเท้ามันไม่ใช่ของต่ำ ถ้าอ้อมเฮ็ดงานอิหยัง อ้อมสิบ่มองทุกอิหยังเป็นของต่ำค่ะ แต่ว่าคนไทยบางคนก็ถือว่าเท้าเป็นของต่ำ แม่นบ่คะ ก็บ่นวดก็ หรือมองเฮาแบบในฐานะที่เฮามีสามีชาวต่างชาติก็เว้าชุบชิบ <laughs> ชุบชิบ ซุบซิบนินทาอิหยังจั่งซี้ ก็มีคือกัน แต่ว่าเฮาก็ปล่อยผ่าน เพราะว่าเฮาบ่รู้จักกันกับเพิ่นจั่งซี้นะคะ แต่ถ้ามาเว้าว่าเฮาหรืออันนั้นอันนี้จนเกินไป เฮาก็ต้องเอาคืนบ้าง เอ้า จริงๆ เฮาบ่ได้เป็นคนแรงดอกค่ะ เฮาต้องปกป้องเจ้าของ เพราะเฮามีสิทธิ์ที่จะปกป้องตัวเอง มันบ่ผิด คุณมีสิทธิ์ที่สิว่าเฮา เฮาเปิดโอกาสให้เต็มที่ แต่ถ้าเฮาเว้ากลับคืนไป มื้อนั้น คุณสิได้รู้ว่าไอ้คนที่บ่ค่อยเว้า บ่ค่อยเว้าเนี่ย แล้วถ้าเว้ากลับไป มันก็แรงพอโตคือกัน <laughs> เว้าหยอกค่ะ เว้าหยอก ก็ต้องมีเหตุผลเนาะ ทุกคนมันก็ต้องมีเหตุผล บ่ว่าผู้ใดก็ตามมีเหตุผล เว้าหยังก็ โอ้ย ล้ม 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 อันนี้บ่แม่นข้าวเจ้าของเด้อค่ะ อันนี้อันปล่อยเช่า เขาเจ้าถามว่าปล่อยเช่าได้ปีละเท่าใด ปีละครั้ง ปีละครั้งบ่ถึงหมื่นดอกค่ะ บ่ถึงหมื่นคน เพราะว่าเฮ็ดได้แค่ช่วงหน้าร้อน หน้าหนาวก็ปล่อยค่ะ มันอย่างที่อ้อมบอก อ้อมไปบ้านตานั่น เดี๋ยวเว้าเรื่องแฮงก็ปล่อยไป ผู้ใดดีกับเฮา เฮาก็เว้าดีนำ ผู้ใดเว้าบ่ดี เฮาก็ตอบคืน เพราะว่าเฮาก็ต้องปกป้องเจ้าของ อย่างที่อ้อมบอกล่ะค่ะ ที่ดินของตาน่ะ มันเป็นที่ที่สามารถปลูกผัก ปลูกผักได้ตลอดค่ะ ลางเทื่อลาวก็ปลูกอันนั้น ลาวก็ปล่อยเช่าคือกัน แต่ว่าที่ตรงเนี่ยบ่เคยปลูกผัก สมัยแต่ก่อนปลูกอยู่ บัดนี้พอปล่อยเช่าเจ้านี่บ่เคยปลูกผักเลยค่ะ ปลูกแต่ข้าวแบบนี้ เพราะการปลูกผักเฮาต้องบำรุงดินให้มันดีเนาะค่ะ ก่อนที่สิปลูกผักได้ โรงเรือนน่ะ แต่กี้ปล่อยปลูกต้นมะเขือเทศ พอหลังจากที่ว่าโรงฟืนมันพัง มันเริ่มที่สิพังแล้ว ย้ายโรงฟืนมานี่ก็เลยบ่ได้เปิดปล่อยเช่าอีก ทีนี้ก็เลยใช้เป็นของส่วนตัวเจ้าของค่ะ เช่าก็ถามว่าได้บ่ มันบ่ค่อยได้หลายดอกค่ะ แต่มันก็ดีกว่าเฮาปล่อยเป็นที่ว่างไว้ เพราะว่าเจ้าที่เช่าน่ะ เพิ่นก็เช่ามาตั้งแต่แฟนได้เป็นซื้อเป็นเจ้าของอยู่นี่แล้วนะคะ เพิ่นเช่ามาโดนแล้ว เว้าซะอย่างซะ นั่นล่ะ ก็นี่ล่ะค่ะ น่ะ มันสิเป็นเม็ดจั่งซี้ ลมลมมื้อนี้ ทั้งลมทั้งฝนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวก็ฝนริน แต่ว่าบ่ตกแฮงดอกค่ะ ตกรินๆ พอบ่ได้ให้เฮาได้เฮ็ดเวียกค่ะ พอให้เฮาแบบว่าได้อยู่ในเฮือนนอนเบิ่งยูทูบ หรือนอนฟังเพลงไป เบิ่งทีวี เบิ่งการ์ตูน <laughs> ไปค่ะ มาเว้าให้พี่น้องฟัง เมียฝรั่งแรงไหม บ่ได้แรงหรอกค่ะ บางคนก็อาจสิแรง บางคนก็บ่ได้แรง ผู้ลางคนก็จั่งว่าล่ะ ร้อยแปดพันประการ เฮาก็บ่รู้ แต่ว่าสำหรับอ้อม อ้อมบ่ได้เป็นคนแฮง อ้อม คนอาจสิบ่ชอบ เพราะว่ามาเว้ากับอ้อมบ่ดีก็สิให้อ้อมตอบไปดี มันก็บ่แม่น แม่นบ่ล่ะคะ ถ้าเว้ากับอ้อมดี อ้อมก็ตอบดีเด้ ก็บ่แม่นว่าสิแบบ สิจ๊าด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  บ่แม่น อ้อมบ่เป็นคนนิสัยจั่งซั้นค่ะ แต่อ้อมมักเว้าอยู่ อ้อมเคยจัดฮอดวิทยุ ไปจัดวิทยุกับเอื้อยลูกพี่ลูกน้องนี่แหละค่ะ ลงแป้งมันก็ไปเว้า มักเว้า มักเว้านั่นเว้านี่ แต่ว่าเฮาก็บ่แม่นว่าสิไปเว้าแต่เรื่อง เฮาก็เว้าพื้นเพิ่น พูดพื้น เว้าเรื่องอดีตที่ผ่านมา ว่ามันเคยมีคนว่าเฮาจั่งซี้เด้ ประมาณนี้ แต่ทุกมื้อนี้ก็บ่มีดอกค่ะ เว้าถึงว่าตั้งแต่มาใหม่ๆ พู้นล่ะ ตั้งแต่อยู่เมืองไทย ตั้งแต่ก่อนที่สิมาย้ายมาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศค่ะ หลังจากนั้นเฮาก็บ่ได้ยิน <laughs> เพราะเฮาไปอยู่เมืองไทยค่ะ อยู่นอร์เวย์เอง อ้อมก็บ่ได้รู้จักกับคนหลาย คนไทยบ่ได้ไปแบบว่าเป็น เขาเอิ้นหยังล่ะ บ่ได้ไปมาหาสู่กันนะคะ อาจสิมีบ้างที่ไปเจออยู่ร้านค้า อยู่ร้านขายอาหารจั่งซี้ ทักทายกัน แต่ว่าถ้าเป็นเข้ามาในส่วนตัวอะ บ่มี บ่ค่อยมี เว้าซะอย่างซะ แต่ถามว่าโทรศัพท์คุยกันกับคนไทยก็มีบ้างค่ะ มีบ้าง เฮาก็บ่แม่นว่าอยู่ผู้เดียวเลยจั่งซี้ค่ะ พาเบิ่งบรรยากาศ อุ้ย ลม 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 นี่ค่ะ โอ้ โอ้ ยืนบ่เที่ยงแล้ว <laughs> บรรยากาศข้าวสาลีของอ้อมเอง อ้อมก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ